เลขล็อกจากกทมบนอย่างเดียวครับงวดที่แล้วให้มาสองเม็ดเดียวครับเลขออกครับสามห้าสองนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับวันที่สิบสามมิถุนายนสองห้าหกแปดครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขล็อกจากกทมนะครับล่างอย่างเดียวครับหลังจากที่ผมลงคลิปบนไปครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผมให้ผมตามเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวให้หน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับที่ไหนฝนตกบ้างครับ บ้านผมครับอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินครับผมเนาะ ตำบลบงเหนือครับผม จังหวัดสกลนครนะครับตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมเนาะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับผมตอนนี้ครับผมเนาะยังไม่หยุดนะครับ ฝนตกลิ่นๆครับผมเนาะเดี๋ยวอัดคลิปแล้วครับผมจะไปหาเก็บหอยเก็บปูดีกว่าครับผมฮ่าฮ่าฮ่า ที่ไหนฝนตกบ้างครับหรือว่าที่ไหนร้อนบ้างแดดออกนะครับผมเนาะช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ เลขล็อกจากกทมบนอย่างเดียวครับงวดที่แล้วให้มาครับ บนเด่นที่สองครับผมเนาะ สองสี่สองหกเลขออกห้าสองครับเลขวิ่งก็ถือว่าเข่าครับผมเนาะ เลขล็อกจากกทมบนอย่างเดียวงวดนี้ให้มาครับบนครับเด่นที่เจ็ดครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าครับ ส่วนคลิปนี้จะเป็นล่างครับผมเนาะ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับ ก่อนอื่นครับพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขลับสงขลาก่อนดีกว่าครับ เลขลับสงขลา งวดที่แล้วให้มาครับ ให้สองนะครับ เลขออกสามห้าสองครับเลขวิ่งเข่าครับผมเนาะ นี่ครับแต่ว่าเลขจับคู่บ่เข่าครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับเลขลับสงขลานะครับ บนครับ เด่นที่ห้าครับหนึ่งห้าเจ็ดเม็ดเดียวครับตัดเล่นสองตัวครับหนึ่งห้าห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับล่างครับเด่นที่ห้าเหมือนกันนะครับห้าสามห้าเก้าครับห้าสามห้าเก้านะครับ แคปหน้าจอนะครับ ของเลขลับสงขลาครับผมเนาะ โอเค ส่วนของเลขวิ่งสงขลาครับเลขวิ่งสงขลา งวดนี้ให้มาครับบนเด่นที่หนึ่งครับล่างเด่นที่เก้านะครับบนเด่นที่หนึ่งล่างเด่นที่เก้านะครับ ชุดจับคู่บนนะครับผมเนาะแล้วก็ชุดจับคู่ล่างครับของ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลานะครับบนครับเจ็ดหนึ่งสี่ สี่หกหนึ่ง หนึ่งสี่แล้วก็หกหนึ่งนะครับเน้นที่สี่หกหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งนะครับล่างครับ เก้าห้าเก้าเจ็ดครับเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับเน้นที่เก้าเจ็ดล่างครับ แคปหน้าจอครับผม โอเคครับผมเนาะ มาครับผมเดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องครับ มาดูของเลขล็อกจากกทม ล่างอย่างเดียวดีกว่าครับเพราะว่ามือเช้านี้ครับผมเนาะเพิ่นโทรมาครับเพิ่นว่าพหัสลงคลิปให้พี่หน่อยนะ ได้เลยครับเดี๋ยววันนี้ลงคลิปให้นะครับผม เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะถามมาเยอะมากครับว่าพหัสของ อ่าอรัชนกน่ะเลขวิ่งล่างไม่แม่นน่ะหลักหน่วยล่างน่ะงวดนี้จับคู่ให้หรือยังจับให้แล้วครับผมเนาะแต่ว่าจะลงคลิปให้พรุ่งนี้นะครับหลักหน่วยล่างครับผมของอรัชนกครับผมเนาะเข้ามาแล้วสิบหกงวดติดต่อกันครับนี่ครับ ให้เก้าออกห้าเก้าได้ศูนย์ออกศูนย์ศูนย์ได้สองออกสามสองได้แปดออกสามแปดได้หนึ่งออกหกหนึ่งได้หนึ่งออกสองหนึ่งได้หนึ่งออกห้าหนึ่งได้สามออกสองสาม ได้หนึ่งออกห้าหนึ่งได้ศูนย์ออกห้าศูนย์ได้สี่ออกห้าสี่ได้สองออกสามสองได้หกออกสามหกได้ห้า ออกแปดห้าได้หกออกศูนย์หกได้เจ็ดออกแปดเจ็ดนะครับเข้ามาแล้วสิบหกงวดติดต่อกันงวดที่สิบเจ็ดงวดที่แล้วครับให้สี่มาครับล่างออกสองศูนย์นะครับไม่เข้านะครับ หลักหน่วยล่างงวดนี้ครับของอรัชนกนะครับให้มาห้าครับผมเนาะนี่ครับ แคปหน้าจอนะครับส่วนชุดจับคู่รอก่อนนะครับ ชุดจับคู่รอก่อน มาครับผมมาเอาแนวทางของ เลขล็อกจากกทมครับ ล่างอย่างเดียวดีกว่าครับ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวงวดนี้ได้มาแล้วครับผมเนาะหลังจากลงชุดบนไปครับ ชุดบนนะครับงวดที่แล้วได้สองครับงวดนี้ได้เจ็ดนะครับ มาเอาชุด ล่างดีกว่าครับมาเอาชุดล่างของเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวดีกว่าครับผมเนาะนะครับมาดูชุดบน พร้อมกันเลยดีกว่าครับ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวนะครับ เลขล็อก จากกทมครับ เลขล็อกจากกทม ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ติดตามผมได้ ทาง YouTube นะครับไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมนะครับกลุ่มปลอมก็เยอะมาก ติดตามได้ทาง YouTube นะครับทางช่องพหัส Channel นะครับไม่มีช่องทางอื่นนะครับ พิมพ์คำว่าพหัส Channel นะครับทาง YouTube ก็จะเห็นนะครับผม เพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับ มาครับผมเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวงวดนี้ให้มาครับ ล่างอย่างเดียว งวดนี้ให้มาแล้วครับผมเนาะล่างครับให้เก้าครับ ล่างครับให้เก้านะครับ จับคู่ให้สองคู่นะครับจับคู่ให้สองคู่มี เก้าสามครับ เก้าเจ็ดครับ เก้าสามเก้าเจ็ดนะครับ ลงวันที่ สิบหกครับ ทับหกทับหก แปดครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผม มาแคปหน้าจอเอาเลขล็อกจากกทมครับ ทั้งชุดบนแล้วก็ชุดล่างนะครับชุดบนก่อนดีกว่าเลยครับมา บนครับ ได้เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าครับ ชุดล่างครับได้เก้าครับผมเนาะเก้าสามเก้าเจ็ดนะครับเก้าสามเก้าเจ็ดนะครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ